สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยมาเลย์วันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 25 มีนาคมสำหรับหวยมาเลย์นะครับตามกันต่อครับพุธเสาร์อาทิตย์ เด่นหวยมาเลย์วันเสาร์นะครับเด่น 34 มากับ 1568 นะครับ3มา34ครับ31 35นะครับ36 38 4มา41ครับ45 46 48นะครับหลักร้อยใส่0นะครับ034 031 035นะครับ036 038 041ครับ045 046 048เน้นไปที่34นะครับ36แล้วก็46 3ตัวชุดเน้นนะครับ034 036แล้วก็046ครับสำหรับแนวทางหวยมาเลย์วันเสาร์ที่25มีนาคมขอให้โชคดีครับ